เอามาแล้วนะครับคุณผู้ชมใครที่หา Isuzu X Series นะฮะ 1.9 นะครับคันนี้เป็นปี 2002 ได้สีดำล้วนด้วยนะครับแคลิบอยติดไปให้แล้วเรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานคุณผู้ชมและราคาประหยัดจากป้ายแดงไปนะฮะเกือบ 300,000 บาทใครที่สนใจหากระบะ4ประตูเกียร์ Auto ไว้ใช้งานนะครับเป็นตัว Isuzu X Series สวยๆแบบนี้นะครับตามผมไปดู แรกเข้าคันนี้จะสวยแค่ไหนแต่วันนี้ผมแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะผมพามาชมรถเข้าใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับแล้วคันนี้สวยจริงไม่ติงนางคุณผู้ชมได้ชุดแต่ง X Series เดิมโรงงานนะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Highlander นะครับเป็นตัว X Series ปี 2022 คุณผู้ชมและคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะฮะสภาพจะสวยแค่ไหนสภาพแรกเข้าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมคุณผู้ชมราคานะครับผมคันนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะ 900,000 กว่าแต่ว่าวันนี้เหลือเพียงแค่ 729,000 เท่านั้นเป็นรถปี 2022 คุณผู้ชมแล้วเลขไมล์ 104,000 โลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุณผู้ชมไล่เรียงกันเลยแบบละเอียดเจาะลึกนะครับทุกซอกทุกมุมป้ายทะเบียนนะครับ3170ได้แบบนี้เลยคุณผู้ชม ได้ป้ายกรุงเทพและตัว X Series นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าไป 22 แบบนี้เป็นสีแดงเลือดหมูโลโก้เป็นสีแดงแบบนี้อันนี้คือเดิมเลยนะฮะกระจังหน้านะครับไฟนะฮะโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light ตรงนี้สว่างมากคุณผู้ชมอันนี้คือไฟเดิมนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะตามสไตล์นะตัวนี้สวยนะด้านหน้านี่ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงนะครับอันนี้นะเดี๋ยวมีเก็บสีเก็บงานให้อยู่แล้วคุณผู้ชมสีดำเนี่ยมันต้องขัดต้องอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ให้มาเห็นสภาพแรกเข้าของบริษัทออโต้ก่อนเลยนะครับตัวฝาโปร่งนะฮะลวดลายสติกเกอร์ตัว X แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ นะฮะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะโลโก้ตัว X ครบเลย สันเหลี่ยมมุมตัวฝาโปร่งสวยๆแบบนี้นะฮะนี่รอยต่อตัวรถแน่นๆนะครับเนี่ยให้สังเกตนะฮะโครงสร้างตัวรถนะครับต้องไม่ห่างอ้านะแล้วก็แนบสนิทกันซุ้มล้อโป่งล้อนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้อันนี้คือล้อแม็กเดิมนะครับอัลลอยนะสีดำเมทัลลิกนะครับผมแม็กขอบ18ยางขนาด 265/60 นะครับผมอันนี้นะดอกล่องยางเหลือหนาลึกเลยคุณผู้ชมแล้วยางปี 2023 ใช้กันไปยาวๆนะซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขยับขันไขคุณผู้ชมและด้านในนะครับโช้คอัพช่วงล่างใช้เดิมนะฮะปีกนกคู่อิสระด้านหน้านะครับต้องบอกเลยว่าช่วงล่างอีซูซุค่อนข้างดีคุณผู้ชมนะครับไม่มีโยนแน่นอนนะฮะขับมาความเร็ว120 104นะครับเข้าโค้งเนี่ยมั่นใจได้เลยนะฮะโลโก้ตัว X นะครับสีแดงใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมแล้วกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟ LED ด้านข้างให้ในตัวนะฮะกระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชมแล้วมือเปิดประตูนี่เป็นไงผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับตัวด้านข้างตัวรถเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีให้นะ นะครับอาจจะมีร่องรอยการขีดการข่วนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับใครนะครับที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้หล่อจริงนะครับบันไดนะฮะได้สีดำหมดคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะครับ นี่นะฮะเบาะหนังสีดำหัวหมอนปักตัว X แบบนี้เดินด้ายสีแดงนะครับคอนโซลใหม่หมดคุณผู้ชม และสปอตเม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องดูเวลาซื้อรถมือสองนะครับคุณผู้ชมนี่ ไล่เรียงกันมาแบบนี้เลยนะครับถ้าสปอตเม็ดอาร์คนะฮะ เอานิ้วลูบไปเนี่ยนะครับมีรอยคมนะฮะมีรอยบาดนะแสดงว่าสปอตเม็ดอาร์คทำมาแน่นอนคุณผู้ชม แต่อันนี้เดิมแท้แน่นอนนะฮะซอกน็อตเสา A นะครับไม่เคยมีถอดมีขันคุณผู้ชมนะฮะน็อตบานประตูต่างๆ ทุกอย่างนะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิมหมดนะครับ mark สีเดิมโรงงานมีให้เห็นแผ่น scuff plate ตรงพื้นนะครับผมไร้รอยขีดข่วนคุณผู้ชมนะครับนี่ สภาพเนียนกริบนะฮะแล้วซอกน็อตเสา B นะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับ นี่ RB นะฮะนี่ไม่เคยถอดเลยนะครับ mark สีเดิมโรงงานแล้วสีนะครับให้สังเกตนะฮะสีต้องเสมอกันกับตัวโครงสร้างนะครับ หัวน็อตนะและแผงประตูนะครับบุหนังบุนุ่มเดินด้ายสีแดงมาสภาพค่อนข้างสวยนะครับอันนี้เป็นเฉพาะตัว X Series เท่านั้นนะฮะมีสีดำ piano black ตกแต่งมาแบบนี้มือเปิดได้สีเงินคุณผู้ชม ที่วางแขนพักศอกได้เป็นหนังหมดนะฮะยางลงยางรองนะครับซีลอะไรต่างๆนะฮะ พวกนี้ใช้วัสดุดีหมดนะครับนี่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นอีกทีที่หลังคุณผู้ชม ขออนุญาตพาไปดูโครงสร้างตัวรถก่อนแล้วกันนะฮะ ราวจับนะครับ เวลาขึ้นนะสำคัญอยู่เหมือนกันนี่แน่นแน่นอน และตัวนี้ช่องแอร์ช่องชาร์จ USB มีให้ครบแล้วนะฮะสำหรับตัว 4 ประตูยกสูงนะครับหอแขวนเกลียวยึดนะฮะรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4 กิโลกระเป๋าจิงโจ้นะครับด้านหลังที่วางแขนพักศอกปรับพับเก็บได้ตัวเบาะนะครับปรับพับได้ 60-40 เบาะหนังสีแดงนะครับรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยแล้วดูหัวหมอนคุณผู้ชม ไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะฮะลำโพงนะครับ6ตำแหน่งรอบทิศทางคุณผู้ชมนะครับต้องบอกได้เลยว่าด้านบนก็มีลำโพงให้นะเครื่องเสียงตัวนี้ค่อนข้างดีนะอันนี้คือเดิมจาก Isuzu เลยนะครับด้านบนนะฮะก็จะเป็นสีดำแบบนี้ใครที่ชอบภายในสีดำดุๆเข้มๆเท่ๆนะฮะต้องคันนี้เลย X Series นะครับให้ดูนะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับนี่ แกะกันเลยคุณผู้ชมนี่ ให้ดูแบบนี้เลยนี่ เป็นไงเดิมไหมนะฮะ เดิมแน่นอนโครงสร้างดีแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ได้ผมเซลล์หนวดนะฮะบอกได้เลยว่าซื้อกับผมไปเนี่ยไม่มีผิดหวัง warranty หลังการขายมีให้เพียบนะครับของแถมส่วนลดนะฮะจัดมาให้แบบเต็มๆครบๆแล้วคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับอยากจะได้นะติดต่อเบอร์โทรผมด้านล่างได้เลย064นะครับ843 6587นะฮะหรือว่าจะ add Line มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเองคุณผู้ชมนะฮะและคันนี้ไม่พอแค่นั้นนะฮะติดแคลรี่บอยเดิมไปให้แล้วด้วยนะครับแคลรี่บอยอันนี้เป็นแคลรี่บอยแท้นะซีรีส์7คุณผู้ชมนะครับ ของแท้เลยแล้วสีเสมอกันกับตัวรถนะครับพวกซีลพวกอะไรพวกนี้เขาทำมาดีมากนี่เป็นไง ซีลนะครับกันน้ำเข้านะฮะเรียบร้อยมี roll bar ด้านบนนะฮะขนของบรรทุกหนักไม่เปียกฝนแน่นอนคุณผู้ชม ด้านหลังใช้เป็นดรัมเบรกนะฮะด้านหน้าเป็นดิสเบรก ABS นะฮะมีกระจายแรงเบรก EBD หรือว่าเสริมแรงเบรก BA ให้ครบเลยนะครับกระจกนะฮะด้านหลังแคลรี่บอยฟิล์มไม่ลอกไม่ร่อนไม่เสื่อมสภาพแล้วดูแคลรี่บอยคุณผู้ชมซีรีส์7นะครับมีไฟท้ายอันนี้ใช้งานได้นะเป็นไฟเบรกนะ ในตัวนี่สำหรับตัวไฟรถนะครับด้านท้ายก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้พร้อมไฟ LED ที่เป็นสีแดงแบบนี้เป็นไฟเบรกนะครับขอบไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมนะครับโลโก้จัดหนักจัดเต็มนะฮะ Isuzu D-Max X Series เป็นไงแบบนี้เลยนี่โลโก้ตัว X นะครับอันนี้เดิมเลยนะคุณผู้ชม กันชนด้านหลังนะครับเป็นสีดำหมดเลยนะบันไดเป็นสีดำหมดนะฮะมือเปิดฝาท้ายนะครับได้สีดำพร้อมกับสติกเกอร์ลวดลาย X Series นะครับเดี๋ยวผมให้ดู แคลรี่บอยตัวแคลรี่บอยตัวนี้ยังสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับสภาพสวยมากนะฮะโช้คอัพหลังท้ายนะครับผมฝาท้ายนะฮะ เดิมๆแล้วฝาท้ายตัว Isuzu เนี่ยเบามากนะคุณผู้ชม ไม่หนักนะ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับปั๊มโลโก้ D-Max มาแบบนี้สันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีล้มคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะรางน้ำสปอตเม็ดอาร์คด้านท้ายน็อตยึดฝาท้ายนะครับผมไม่มีถอดมีขันนะใครที่จะเอาไปลุยงานหนักนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับได้ปีใหม่ด้วยไม่ต้องกลัวเรื่องเครื่องยนต์คุณผู้ชมนะครับใช้กันไปยาวๆนะฮะไฟด้านท้ายติดครบปกติหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะฮะ นี่ช่วงล่างนะครับเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมอันนี้คือสภาพแรกเข้านะ ยางเดิมแม็กเดิมนะครับยางอะไหล่มีให้เห็นแน่นอนนะครับท่อเดิมเพลาเดิมนะฮะแล้วก็ซีลอะไรต่างๆนะครับไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอนพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมนะครับจัดมาให้แล้วแบบครบๆนะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้านะครับด้านถังแคลรี่บอยมีไปให้แล้วนะฮะคันนี้ ด้านข้างนะครับไล่เรียงกันมาคุณผู้ชมนี่ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับ สวยจัดนะฮะล้อแม็กนะครับผมขอบ18นิ้วยางปี23ทั้งหมด4ล้อแล้วเรียบร้อย นะฮะ ให้ดูนะครับฝั่งออปชั่น กันบ้างนะฮะให้ดูทุกฝั่งเลยซื้อรถนะครับดูให้ละเอียดไม่ต้องรีบคุณผู้ชมนะฮะดูกันแบบไปเรื่อยๆชิวๆนะฮะถ้าอยากได้รถสวยได้รถดีนะครับมองหาผมได้เลยนึกถึงผมได้เลยเซลล์หนวดนะครับบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมนะครับได้รถดีไปใช้กันแน่นอนนะฮะไม่มีย้อมแมวขายไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับให้ดูนะฮะ น็อตฝั่งคนขับนะครับผมน็อตเสา A นะสวยๆแบบนี้นะครับ นี่บันไดนะฮะตัวสติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับผมอยู่ครบชัดเจน นะฮะ ไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมนะครับน็อตกลอนประตูอะไรต่างๆพวกนี้ใหม่หมดนะครับใครสนใจนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมนะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์นะฮะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมนะครับพร้อมบริการส่งมอเตอร์ไซค์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับสิ่งต่อไปในการดูรถนะคือฟังก์ชันออปชันของตัวรถยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้คุณผู้ชม ตัวปรับพับกระจกจะเป็นหูช้างเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยใช้งานได้ง่าย และดูคุณผู้ชมนะครับไล่เรียงกันมาเลยอันนี้คือไฟท้าย Carryboy นะที่ติดเพิ่มมานะครับไฟปรับสูงต่ำได้3ระดับคุณผู้ชมการลื่นการถลาย Traction Control System นะครับผมอันนี้สำคัญกับตัวรถมากนะไม่ต้องปิดคุณผู้ชมใช้งานได้เลยถนนลื่นเอาอยู่แน่นอนนะครับ A off นะฮะที่วางแก้วนะครับช่องแอร์มีขอบให้สวยๆแบบนี้นะฮะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะเดินด้ายสีแดงหัวหมอนปักตัว X Series แบบนี้นะฮะโอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมนะฮะ เนี่ยเบาะไม่มีล้มนะฮะเดี๋ยวเบาะนะครับเดี๋ยวผมจะไปสปาขัดสีเคลือบให้อีกรอบหนึ่งแล้วฮะแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้นะครับขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถนะฮะเบาะเป็นปรับพับ manual นะครับ6ทิศทางคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry Keyless นะฮะแบบนี้ อันนี้ผมห่อนี่มากันโดนน้ำนะคุณผู้ชม นะฮะ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะฮะตัวนี้ไม่ใช่กุญแจแบบไขเสียบคุณผู้ชมนี่ คันนี้เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดคุณผู้ชมนะฮะ ประวัติศูนย์มีเห็นนะครับประวัติเข้า B Quick อะไร ทุกอย่างมีหมด นะฮะตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะฮะมี cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมโลโก้สีแดงแบบนี้แจ่มๆนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะเดินด้ายสีแดงแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลย นะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเป็นสีแดงนะฮะมีโลโก้ตัว X อยู่ด้านล่างจอ TFT นะครับผมที่เป็นจอสีดิจิตอลก็แสดงสถานะเกียร์นะครับบอกสถานะความเร็วน้ำมันหมดเลย จอกลาง touch screen คุณผู้ชมนะครับเชื่อมต่อวิทยุ USB AirPort Bluetooth นะครับ Android Auto ได้หมดนะฮะ Apple CarPlay นะฮะได้หมดเลยให้ดูกล้องถอยคุณผู้ชมอันนี้มีกล้องถอยเดิมแท้โรงงานไปให้นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยคุณผู้ชมแล้วก็มีเส้นบอกระยะให้แบบนี้อันนี้คือกล้องเดิมนะฮะแต่คันนี้เดี๋ยวผมจะติดกล้องบันทึกหน้าจอไปให้คุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปหาติดเพิ่มเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเอาไว้ใช้ลุยงานนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะฮะเดี๋ยวผม เสียให้คุณผู้ชมนะครับแล้วคอนโซลตรงกลางนะครับนี่มีเก็บบัตรนะที่วางบัตรนะฮะเดินด้ายสีแดงแบบนี้ไฟฉุกเฉินนะครับผมโลโก้ตัว X แบบนี้โอ้โหขอบแอร์เป็นสีดำเป็น Piano Black นะครับมาพร้อมกับแอร์ที่เป็นโหมด manual แบบนี้ นะฮะแอร์ปรับง่ายดูแลง่ายคุณผู้ชมนะครับ ช่องชาร์จ outlet ชาร์จนะครับ USB นะครับ นะฮะ AUX ใช้งานได้ปกติคุณผู้ชม แล้วตัวนี้นะครับมีระบบนะฮะขึ้นลงทางลาดชันให้ด้วย เวลาจะลงทางลาดชันนะครับ ก็ มีเรื่องของการหน่วงไว้ให้นะครับผมทำให้ มั่นใจในการขึ้นเขาลงทางลาดชันมีเกียร์ต่ำนะครับ ไว้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ เป็นเกียร์ M นะครับ บวกลบได้เลยนะครับ อยากจะเกียร์ต่ำใช้เกียร์ต่ำนะครับ ลงทางลาดชันเจอทางลาดชัน หรือจังหวะเร่งแซงเราก็สามารถใช้ได้คุณผู้ชม หัวเกียร์วัสดุค่อนข้างดีหุ้มหนังมาสวยๆนะครับคอนโซลนี่ดีไซน์ตกแต่งสวยงามมาก ที่วางแก้วมีให้เบรกมือ manual คุณผู้ชม ที่วางแขนพักศอกนะครับ เดินด้ายสีแดงแบบนี้ด้านในจะมีเก๊ะเก็บของมาให้คุณผู้ชม นะครับ วัสดุดีมากนะฮะ เดี๋ยวดูเก๊ะเก็บของนะครับ ด้านในมีครบนะ แล้วก็ตัวนี้เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบคุณผู้ชมเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับนี่คู่มือการใช้นะฮะ Isuzu D-Max X Series นะครับอยู่ครบเลย คู่มือการใช้จอการใช้อะไรต่างๆนะครับ อยู่ครบนะฮะตัวนี้นะครับ กระจกใช้งานได้ปกติมีไฟส่องสว่างให้นะครับ นี่เป็นกล้องเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นกล้องบันทึกเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะฮะ ติดเพิ่มมานะครับ ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนคุณผู้ชมรถยังใหม่นะฮะคุณผู้ชม รถใหม่มากนะครับใครอยากจะเดินทางมาทดลองขับขี่ติดต่อหาผมเลยแล้วเครื่องเสียงดีมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเครื่องเสียงเขาดีมาก นะครับคันนี้
ก็รอไปงานเองที่คอยชับ
อันนี้เป็นที่คลื่นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เป็นไง เป็นไงคุณผู้ชมนะฮะเครื่องเสียงดีไหม เห็นไหม เครื่องเสียงดีมากนะแล้วปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยคุณผู้ชมนะครับแบบนี้เท่านั้น นะฮะ โอ้โหเครื่องเสียงนี่คือเขาเรียกว่า รอบทิศทางเลยด้านบนด้านหลังด้านหน้านะครับมีหมดเลยลำโพงเขานะฮะอันนี้คือ ไฮไลท์ของเขาเลยตัว X Series นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะว่าตัว 1.9 เนี่ยดีแค่ไหนห้องเครื่องจะใหม่แค่ไหนนะครับจะพาไปดูกันแบบไม่ตัดต่อคุณผู้ชมนะฮะไปกันแบบเรียวๆผมขออภัยนะฮะลืมเปิดนะครับ อึ๊บนะฮะ จะพาไปดูคุณผู้ชมนะครับ อึ๊บนะฮะ ไปกันแบบเรียวๆนะครับคุณผู้ชมไม่มีตัดต่อนะครับตัวเครื่องนะครับผมใช้เป็น DDI นะครับ Blue Power 1.9 ลิตรนะครับดีเซลล้วนนะครับเติมน้ำมัน B7 คุณผู้ชมนะครับซอกนงซอกน็อตนะฮะพวกเกียร์อะไรชุดเกียร์ต่างๆนะครับไม่มีคราบของเหลวหยดเยิ้มเลยคุณผู้ชมเห็นไหม ไม่มีร่องรอยคราบสนิมเป็นกวนใจคุณผู้ชมนี่เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะฮะในสายกระบะนะผมบอกเลยแล้วไม่จุกจิกงอแงด้วยนะครับใครที่หาอยู่นะฮะสำหรับตัว X Series นะครับติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับ mark สีเดิมโรงงานพัดลมสายพานทำงานปกติเสียงเครื่องเดินเงียบๆแบบนี้นะครับให้ดูนะครับ body ด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับคานปีกนกซ้ายขวานะฮะไม่มีรอยขันรอยชนรอยตัดรอยเชื่อมนะครับแผ่นเพจตรงนี้ label นะครับรีเวทจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับสำหรับตัวอีซูซุให้ดูให้ดีคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยละอองสีนะครับปนตรงแผ่นเพจเลย คานด้านหน้าคานหม้อน้ำนะครับคานด้านล่างพวกนี้สวยหมดคุณผู้ชมนะฮะน็อตไม่มีขยับสักชิ้นนักจุดนะฮะไฟหน้าเดิมแท้นะครับ กระปุกเบรก ABS mark สีเดิมโรงงานยังอยู่แล้วตัวฝาน็อตนะครับผมตัวฝาโปรงนะครับไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชมแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศซีลยางนะครับพวกนี้ใหม่หมด นะฮะใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากได้รถสวยแบบนี้รีบติดต่อมาคุณผู้ชมก่อนจะติดจองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ